คนที่ต้องการคิ้วที่เชิดคิ้วที่เฉี่ยวนะครับ แล้วก็คนที่มีแบบตาเศร้ากรีดอายไลเนอร์แล้วแบบไม่สวยเนี่ยครับ ก็จะช่วยได้ครับ
คุณหมอนี่แบบใส่ไหมแบบไม่อั้นเลยค่ะแล้วตรงตานี่ก็ยกขึ้นเยอะรู้สึกมันมอง เหมือนมองอะไรชัดขึ้นนะคะ
Foxy Eye ก็คือโปรแกรมการร้อยไหมยกหางคิ้วหางตานะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ตาตกตาเศร้า ลักษณะของไหมนะครับ ก็เป็นไหมมีลักษณะเป็นเข็มทู่เนาะเป็นเงี่ยงรอบทิศทางนะครับ ก็จะช่วยในการยึดเกาะแล้วก็ยกหางคิ้วหางตาได้ดี หมอก็จะประเมินคนไข้ก่อนเนาะว่าคนไข้เนี่ยจะใช้ไหมประมาณกี่เส้น แต่สำหรับ WELL CLINIC เนี่ยก็ให้ไหมแบบไม่จำกัดเส้นนะครับ หมอก็จะร้อยให้เยอะที่สุดนะครับ ที่คนไข้จะยกหางคิ้วหางตาได้สวยนะการทำงานของไหมนะครับ เวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะกระตุ้นพวกเนื้อเยื่อรอบๆไหมนะครับ ให้ยึดเกาะกับไหมนะทำให้บริเวณนั้นเนี่ยมีการยกขึ้นกระชับขึ้นครับหางคิ้วหางตาก็จะดูเชิดขึ้นตามไหมขึ้นไปด้วย การที่ให้ไหมเยอะเนี่ยก็ช่วยให้การยกหางคิ้วหางตาเนี่ยขึ้นได้เยอะด้วยครับ ข้อดีเลยก็คือมันจะตกลงมาแบบช้า หรือว่ายกไปแล้วเนี่ยก็อยู่ในคงสภาพนั้นได้นาน